สวัสดีครับผมเซลแบ็กนะครับวันนี้ก็จะพาไปชมกับรถ Suzuki Celerio GX นะครับตัวนี้เป็นรถตัวท็อปเลยนะครับ ดูภายนอกก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่คันนี้มีความพิเศษนะครับก็คือทาง Suzuki นะครับได้ทำการ อัปเกรดตัวท็อปขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ราคาเดิมก็อยู่ที่ 442,000 บาทนะครับ สำหรับตัวใหม่ก็อัพมาเป็น 451,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าสาเหตุที่มัน อัพราคาเพิ่มเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือตัวนี้ครับที่เพิ่มเข้ามา เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับขนาด 7 นิ้วสำหรับหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้นะครับก็มี ปุ่มด้านข้างมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มโฮมปุ่มสั่งการทางเสียงนะครับแล้วก็มี ช่องนะครับเสียบสาย AUX แล้วก็ตรงนี้สามารถเปลี่ยนคลื่นได้สะดวกเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับก็มี ปุ่มนะครับเปลี่ยนเพลงนะครับแล้วก็มี ตัวต่อ USB นะครับตัวนี้ก็แงะเปิดออกมาได้ ส่วนตัวนี้ ก็เพิ่มเสียงลดเสียง ตัวนี้ส่วนตัวผมชอบนะครับเพราะว่ามัน สะดวกมากนะครับเวลาเราขับรถ มันไม่ต้องมานั่งกดตรงจอสัมผัสนะครับ สำหรับใครที่ อยากได้จอจากโรงงานนะครับเซเลตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลย ส่วนภายในอื่นๆก็เหมือนเดิมเลยครับ ภายในก็ยังเป็นเหมือนตัว GX ตัวเดิมนะครับ ก็สำหรับราคาที่เพิ่มเข้ามา 9,000 บาทนะครับสำหรับผมว่า มันคุ้มอยู่นะครับใครที่ต้องการจอจากโรงงานก็ลองดูตัวนี้ได้เลย